ท่านมาทำ Yes I Can ท่านคิดว่าท่านได้อะไรที่ตอบโจทย์ท่านได้มากที่สุด
ครับสวัสดีครับผมธาดา อุดรครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันมยุรีอุดรค่ะ
ครับในการที่เรามาทำ Yes I Can ที่ตอบโจทย์ให้เรานะครับ คือเราได้เพื่อนนะฮะ ได้เงินนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญได้ความมั่นคงเพราะว่าเรามาทำ Yes I Can ใช้เวลาประมาณเกือบ2 ปีเราได้บ้านหนึ่งหลังแล้วครับในราคาประมาณ2.6 ล้าน นะครับ
ค่ะ
นะฮะ
และที่สำคัญนะคะก็ถือได้ว่าได้อิสรภาพทางด้านการท่องเที่ยวนะคะและมิตรภาพที่ดีจากทีมงานนะคะเพราะว่าทีมงานที่นี่ของเรานะคะเขาเรียกได้ว่ามีความเกื้อกูลกันนะคะแล้วก็รักกันฉันพี่น้องค่ะช่วยเหลือกันทุกคนเลยค่ะ
ครับแล้วก็ข้อสำคัญนะครับ ได้เรื่องฐานะด้านการเงินนะฮะทำให้เราปลอดหนี้นะครับแล้วก็อยู่อย่างมีความสุขความสบายใจนะฮะและที่สำคัญครับได้การสร้างคนนะครับเราสามารถสร้างทีมงานให้มีรายได้หลักแสนนะครับติดตามเรามาอีกหลายท่านนะครับแล้วก็หลายท่านมีรายได้ หลักหมื่นนะครับหมายถึงเลยกลางๆขึ้นมานะครับใกล้ๆหลักแสนอีกหลายท่านนะครับเราก็มีความภูมิใจครับที่จะสร้างทีมงานของเรา ให้สามารถที่จะอยู่ดีกินดีด้วยธุรกิจของ Yes I Can ครับ
นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะวันนี้นะคะดิฉันเองพิสูจน์ให้ทุกท่านได้เห็นแล้วนะคะว่าบริษัท Yes I Can ของเรานะคะเป็นบริษัทน้องใหม่นะมาแรงแซงทางโค้งเลยนะคะแล้วที่สำคัญนะคะวันนี้ดิฉันเองก็ภูมิใจอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าสามารถส่งลูกนะคะสาวให้เรียนมหาลัยเอกชนนะคะที่ค่าใช้จ่ายก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะคะเราก็ทำได้ที่ Yes I Can ค่ะ
ครับและเรามั่นใจนะครับว่าอนาคตนะฮะบริษัท Yes I Can เนี่ยต้องให้รายได้เราเดือนหนึ่งเป็นหลักล้านแน่นอนครับเพราะว่าในขณะนี้แค่องค์กรเราเป็นหลักพันนะครับเรายังมีรายได้หลักแสนนะฮะ ทั้งคู่แล้วนะครับแล้วถ้าอนาคต องค์กรเราขยายขึ้นไปแล้วก็บริษัทขยายงานขึ้นไปนะครับช่วงนี้บริษัท Yes I Can เพิ่งมีแค่หมื่นฝรหัสนะครับยังสามารถให้รายได้เราหลักแสนได้นะครับแต่ถ้าหาก Yes I Can ขยายไปเป็นหลายหมื่นรหัสหรือถึงแสนรหัสเราได้หลักล้านแน่นอนครับเรามั่นใจครับนะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญเนาะวันนี้นะคะเราทั้งสองคนทำได้นะคะเราเชื่อมั่นแน่ว่าทุกท่านก็ต้องทำได้เหมือนกันนะคะเพราะเราคือ
Yes I can.
ตอนนี้เรามาอยู่กับท่านประธานเวทีพัชระอัศวการนะคะ เรามีคำถามมาถามท่านนิดนึงค่ะว่าตอนนี้ Yes I Can ก้าวสู่ปีที่ 3 แล้วท่านคิดว่า จะทำยังไงนะคะ ให้กับ Yes I Can ได้มีการเจริญเติบโตขึ้นค่ะ
เราก็จะทำตลาดในเชิงรุกนะครับ เพราะว่าสินค้าของเราเนี่ยผ่านมาแล้ว2 ปีกว่าแล้วเนี่ยถือว่าตอบโจทย์ทั้งหมดแล้ว ตอนนี้ก็คือเราจะเอาสินค้าเป็นหลัก กับสมาชิกของเรานะครับ แล้วก็ให้พี่น้องสมาชิกของเราได้ใช้สินค้าในราคาถูกนะครับ แล้วก็ทำให้สุขภาพร่างกายของแต่ละคนเนี่ยที่เรามีความถนัดอยู่ก็คือตัว X Factor นะครับเราจะทำโปรโมชั่นที่สุดยอดนะครับให้กับสมาชิกเพื่อให้สมาชิกของเราเนี่ยได้ใช้สินค้าในราคาถูกแล้วก็ ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่าย และที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือบริษัท Yes I Can ของเราเนี่ยก็คือมีความซื่อสัตย์กับสมาชิกนะครับ แล้วก็มีความเข้าใจในตัวสมาชิกนะครับ เพราะว่า เจ้าของ มีประสบการณ์นะครับในการทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับที่เราอยากจะให้สมาชิกของเราได้มั่นใจนะครับกับการก้าวสู่ปีที่ 3 ของบริษัท Yes I Can ของเราให้ผู้คนนะครับตั้งใจนะครับ ตั้งใจใช้สินค้านะครับ แล้วก็ตั้งใจทำธุรกิจ เพื่อความเจริญเติบโตแล้วก็ความสุขนะสำหรับครอบครัวนะครับ ก็คือตามสโลแกนของบริษัท Yes I Can ก็คือสุขภาพที่ดีสู่ความร่ำรวยที่ยั่งยืนนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะและตอนนี้เรามาอยู่กับดรตันนะคะ แห่ง Herbal Science ค่ะ จากประเทศมาเลเซียนะคะ ท่านเป็นผู้ผลิต Effector นะคะ วันนี้เรามาถามท่านนิดนึงดีกว่านะคะว่า ท่านดรตันนะคะมีความเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ Effector ที่มีสูตรสเต็มเซลล์ได้ดีเยี่ยมมากขนาดนี้ได้ยังไงนะคะ How you are having a trust in Effector products ค่ะ
X Factor is made of ingredient, which is food ingredient. And before we make it, we test all the material before we use it in the products. So after we finish product, we still test it again. And there is in the processing. And X Factor contains supplement that can support the body stem cell to grow and to multiply.
ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กับพี่ดาด้านะคะ ขออนุญาตถามพี่ดาด้าสักหนึ่งคำถามนะคะว่า Yes I Can คาดหวังมากแค่ไหนในแง่ของการตลาดนะคะ ในการที่จะนำสินค้าชะลอแก่ในรูปของนาโนสเปรย์เข้ามา ซึ่งก็มีแบรนด์เดิมอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋ออันนี้คาดหวังมากเลยนะคะ เพราะว่าถือว่าเรามีประสบการณ์นะคะ เพราะว่า แบรนด์เดิมที่เคยมีอยู่แล้ว เราก็คือเป็นผู้บุกเบิกตลาดอยู่แล้วนะคะ ที่ผ่านมา 5-6 ปี แต่แบรนด์ใหม่เนี้ยมันเป็นนวัตกรรมใหม่ ซึ่งมันดีกว่าเดิมถูกกว่าเดิม และเพิ่มสเต็มเซลล์อีก ซึ่งการตลาดเนี่ยบอกได้เลยว่า ไม่ต้องห่วง เพราะว่า ขนาดเราที่ผ่านมาเรายังไม่ใช่เป็นผู้ประกอบการนะคะ เราเป็นแค่ผู้นำที่ขยายเครือข่าย เรายังสามารถสร้างยอดขายได้ถึง 3,000 ล้าน แต่ตัวนี้บอกได้เลยว่าจิบจิบมากเลยนะคะ ในการที่จะทำให้ตลาดเติบโตแบบมหภาคอะค่ะ ในเรื่องของ X Factor นะคะ ซึ่ง สินค้าตัวนี้นะคะ เป็นสินค้าที่มูลค่าการตลาดมันมหาศาลมากนะคะ เพราะว่าเป็นสินค้าที่ทุกคนใฝ่หา แล้วเราก็ได้มาอยู่ที่ Yes I Can เพราะว่าเป็นสเต็มเซลล์จาก Apple นะคะ แล้วนะคะถือได้ว่านะคะ ตอนนี้เราก็คือหนึ่งเดียวของเอเชียเลยนะคะ ในเรื่องของ X Factor ชะลอแก่ค่ะ
เรียกได้ว่าถูกกว่าดีกว่าแล้วก็เพิ่มสเต็มเซลล์ด้วยใช่ไหมคะค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับดรทองพุทธลอดนะคะ ตอนนี้เราจะมีคำถามนะคะ ให้ท่านได้แนะนำชาว Yes I Can กันค่ะว่าในฐานะที่ท่านเป็นที่ปรึกษาและฝ่ายพัฒนาบุคลากรนะคะ ท่านมองอะไรใน Yes I Can เมื่อเทียบกับที่ท่านพัฒนาได้ทั้งภาครัฐและเอกชนอื่นๆคะ
โอเคครับ ขอบพระคุณมากครับ ในมุมมองของผมในฐานะของที่ปรึกษาของบริษัทนะครับ ผมมองเข้ามาข้างในผมเห็นโอกาสนะผมเห็น จุดแข็งของบริษัทนะครับ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยผมเชื่อนะจากสิ่งที่เรามีความแข็งแรงอยู่ในตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้บริหาร ในส่วนของสินค้า ในส่วนของแผนการตลาด แม้กระทั่งเรื่องของระบบการพัฒนาบุคลากร ตลอดจนเรื่องของจังหวะเวลาที่ดีมากในขณะนี้ รวมจนถึงเรื่องของไอทีผู้นำต่างๆนะครับ พันธมิตรทุกอย่างรวมกัน ผมมองว่าข้างในแข็งแรงมาก พอข้างในแข็งแรงมองไปข้างนอกเนี่ยมันเป็นโอกาสตลอดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองที่จะเปลี่ยนไปเศรษฐกิจสังคมนะเทคโนโลยีเป็นโอกาสที่เราจะก้าวไปสู่เบอร์1ถึงเบอร์5ใน 2-5 ปี และผมเชื่อมั่น ระบบการพัฒนาบุคลากรที่นี่ดีกว่าข้างนอกอย่างไร ทั้งที่ระบบใกล้เคียงกัน แต่ที่นี่คือคนของที่นี่มีไฟมีความหวัง แล้วก็มีแรงบันดาลใจ สังเกตไหมฮะเวลาอบรมนี่จะบึ้มบั้มบึ้มบั้มนะไปอบรมให้ราชการ อบรมให้กับหน่วยงานเอกชนหงอยแล้วก็หลับ แต่ที่นี่ไม่เคยหงอยไม่เคยหลับ เนื่องจากบุคลากรที่มีไฟมีหวัง แล้วก็เป็นคนที่มีแรงบันดาลใจ แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่ายังไงบริษัทของเราสามารถนำพาองค์กรพวกเราไปสู่เบอร์2ถึงเบอร์5ได้แน่นอน และที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าสามารถที่จะทำให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดีสู่ความร่ำรวยที่ยั่งยืนได้ตามสโลแกนของบริษัท และขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะอยู่กับ Yes I Can ตลอดไป Yes I can.
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับท่านวรเชษฐ์ฮยีอาลีนะคะ ตำแหน่งท่านคือฝ่ายประสานงานระหว่างประเทศนะคะ วันนี้เรามีคำถามมาถามท่านนิดนึงค่ะว่า ในฐานะที่ท่านเป็นผู้ประสานงานระหว่างประเทศนะคะ อีกปีกว่าๆจะมี AEC เกิดขึ้นแล้วค่ะ ท่านจะนำสินค้าในหมวดของนวัตกรรมใหม่เพื่อออกสู่ตลาดได้อย่างไรบ้างคะ
ครับขอบคุณมากครับ ผมในฐานะเป็นผู้ประสานงานระหว่างประเทศของ Yes I Can นะครับ มันถือว่าเป็นโอกาสทองของบริษัท Yes I Can ที่จะนำสินค้านวัตกรรมใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านนวัตกรรมทางด้านเกษตรนะครับ เรามีแคปซูลนาโน ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ประเทศอาเซียน หรือประเทศเอเชียหลาย ๆ ประเทศยังไม่มี เราเป็นจุดเด่นของสินค้าที่ตอบโจทย์ได้ ฉะนั้นในอนาคตอันใกล้นี้ ถือว่าเป็นโอกาสทองของพวกเราชาว Yes I Can นะครับ
เชื่อได้ว่าอีกหน่อยนะคะ สินค้าของ Yes I Can ก็จะสู่ตลาดของ AEC ได้แน่นอนนะคะ
ครับแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นการส่งเสริมในเรื่องของการตลาดนะครับ